เอาละครับวันนี้ก็มาพบกับผมอีกแล้วนะครับ Wanted Channel นั่นเองนะครับ ก็มาลง rank กันเช่นเคยนะครับ ทุกคนก็เจอกับ rank 1155 นะครับ เอาอีกแล้ว เกมตึงมาอีกแล้วครับทุกคน วันนี้ครับขอนำเสนอโค้ชอันโตนิโอคอนเต้นะครับสไตล์เอาไวนะ แล้วก็มีตัวใหม่มาครับนูโน่ซานโตนะครับจากทีมสปอร์ติ้งลิสบอนแล้วก็ลูก้าโมดิตของเรานั่นเอง เอามาวางบอลนะครับโมดิตโรดี้เนี่ยยืนคู่กันเนี่ยวางได้ทั้งซ้ายทั้งขวานะ โอ้โห 4-1-2-3 กาก้าหน้าเดวิดบีย่าโอ้โหบีย่านี่ผมชอบเลยนะ เป็นการส่วนตัวนะ คือชอบอ่ะโอ้สำรองเมสซี่เนม่าแรดฟอร์ดฮาแลนด์มีเบคเคนเบลเออร์ด้วยนะด้านล่าง แล้วก็มีคาเลสปูโยนะครับ ของเราก็คู่เซนเตอร์คู่เดิมนะครับ มัตไทเดลิกยืนคู่ลูดิเกอร์นะครับ
Hola, ¿qué tal?
สองตัว นี้นี่ผมเล่นแล้วติดใจ
¿Cómo están? Bienvenidos. Tengan ustedes muy buenas noches.
จัดๆเลย ทุกคน AI มัน รู้สึก
Me alegra decir que tenemos un cielo totalmente despejado y las condiciones climáticas son casi perfectas.
AI ฉลาด พอตัวเลยนะ มา
Esto claramente se refleja en la concurrencia de los hinchas
เราได้เคลียร์ก่อนครับคริสเตียโนโรนัลโด โร ดี้ จ่ายมาโมดิตแทง
que han colmado el estadio.
ลูกนี้ไม่หลุดนะครับ
Hay un ambiente sencillamente espectacular.
โดนเขาตัดบอลแรงสูงเขาดักอยู่แล้วนะครับ
Todos en sus casas y nosotros aquí en el estadio estamos viviendo, sintiendo y disfrutando
ไม่ต้อง ห่วง <laughs> แต่จังหวะนี้ครับอเล็กซานเดอร์โนโอ้ โห ปล่อยแรดฟอร์ดหลุดมา
la fiesta del fútbol.
ลูกนี้ แรดฟอร์ด stunning เกือบไป นอยเออร์ล้ม
Un gran escenario para jugar al fútbol
ตัวทัน เกือบโดนตั้งแต่ 3 นาที
y también un ambiente extraordinario.
แรกนะครับ โอ้โห เอาตั้งแต่ต้นเกมเลย
A los que recién se suman a la transmisión, ya estamos viviendo, sintiendo y disfrutando este encuentro.
<laughs> มา เอ้าเขาเปลี่ยนตัวเตะมุมเป็นเทรนต์หรือเปล่าอ้าวเทรนต์เล็กซานเดอร์อาโนจริงด้วยครับ
Allí va el cabezazo.
โอ้แรดฟอร์ดได้มง ออกข้ามคานไปนะครับ
Fue un buen intento, pero no alcanzó.
ไม่ตรงกรอบ มาเลย
Debe estar
นอยเออร์
lamentándose por ese remate del
จ่ายมาที่เจ้าคันเซโล คันเซโลรอครับ รอจังหวะ ไม่มีตัวก็ไม่จ่ายนะครับ คันเซโล คันเซโล ให้มาที่เดลิก
Muy bien, tira la torre.
เดลิกป้ายมา ที่รูดิเกอร์
Pregunta quién va a ser la gran figura de hoy.
รูดิเกอร์ยกเกือบ ติดเอ็มบัปเป้นะครับ
El hombre en el momento,
อาโนคึงแล้วจ่ายไปที่โรดี้แต่ติดครับลูกนี้
todo sentido de la palabra, Marcus
เสียหายหรือเปล่า
Rashford, un futbolista con unas condiciones notables, tanto como su personalidad.
โอ้ย รูดิเกอร์ ช่วยเกมรับได้นะครับโมดิตวางมาลูกนี้
Su evolución ha sido realmente increíble en todos los frentes.
สวยๆเลยครับ ถึงหรือเปล่าไม่ถึงนะ ครับโคดาโดไม่ถึง
Ya no es solo el velocista que era cuando arrancó.
จังหวะนี้เกมรับครับ
Es un delantero de los más completos del fútbol europeo.
เล่น ดีๆครับต้อง บังคับแผง back four ดีๆครับ โอ เค
Estoy de acuerdo con vos, Diego.
รูดิเกอร์
Es así nomás.
ช่วย 2จังหวะแล้วนะครับ ยกขึ้นมา นูโนซานโตส
Abre el juego por la izquierda.
มา คันเซโลไม่มีช่องก็ไม่ไปนะ ผมไม่ไปโรดี้
Rodri.
วางใหม่อีกรอบหนึ่งครับสวยๆครับลูกนี้ถึงคัวดาโดแล้ว
Distribuye por el costado derecho.
คัวดาโด
Buscan entrar por afuera con ese pelotazo.
เอา โรนัลโดโรนัลโดวิ่งเขา ยึกอะนะถ้าเผื่อวิ่งต่อมา
Saque de meta, dice el árbitro.
มีโอกาสได้มงเลยนะทุกคน โอ้โห ผู้รักษาประตูเป็นดาวิดซีแมนนะของเขา ตัดบอลไม่ได้ครับลูกนี้ เฮ้ย เอาให้อยู่ เอาเสียเชิงเลยนะโมดิก
Abre el juego hacia la derecha.
เอามาคันเซโลครับ100 เมตร100 เมตร แข่งกัน แล้วซาร่าจ่ายมาแบบเสียหลักนะครับ ก็บอลหลุดออกหลังไป
El balón abandona el terreno de juego.
บอล
Se pierde por línea final.
ตั้งเตะจาก ประตูครับมาเนลนอยเออร์
En consecuencia, saque de arco.
นอยเออร์มาที่ลูดิเกอร์ ลูดิเกอร์ยกขึ้นมาครับ เขากดดักนะ ผมเลยยกนะ เพราะว่าถ้าเผื่อกดจ่ายเลียดมันไปไม่ได้อยู่แล้ว แล้วโดนนะครับ ลูดิเกอร์
Y la pelota.
มาไทเดลิกมาช่วย
Una tibieza imperdonable.
เป็นไงคู่เซนเตอร์ผมใช้ได้อยู่นะ
Cuando estás lanzado de contragolpe tenés que resolver con decisión.
เนม่ากระชากมาหาพื้นที่ มาที่คันเซโลรอ
Hizo
ครับ
todo lo contrario.
มาที่โรดี้ โรดี้เห็นช่องแล้ววางใหม่อีกรอบนึงครับ
Distribuye por el costado derecho.
ถึง คัวดาโดแล้วโค้งมาลูกนี้โรนัลโดไม่ได้ โอ้โห
Aleja el peligro por ahora.
ได้โอกาสเปิด2ครั้งแล้วนะคัวดาโด เปิดโค้งๆแต่โรนัลโดยังแย่งมงไม่ได้นะครับ ซันโตส มาช่วยเกมรับนะครับ
Arnold.
โรดี้ดักไม่ได้นะครับ
Deco.
บังคับแผง back four เลย คันเซโลลง ตัวล่าง ตัวล่างบังคับดีๆ โอเค เขาเล่นบอลเร็วนะ ส่วนเราเล่นบอลช้าครับทุกคน
Todavía no entiendo cómo se equivocaron así.
คัวดาโด รอจังหวะ
Un contragolpe elaborado a la perfección y concluido de la peor
หาตัวว่าง เนม่าว่างแล้วยก มาลูกนี้ เนม่าจูเนียร์ เนม่า โอ้โห
manera.
เอเดอร์เมลิเตา วิ่งมาทำลายจังหวะแบบน่าเกลียดเกินเอ้ย เนม่า ติดขาลูดิเกอร์
Kaká.
เกือบได้โอกาส จ่ายมาลูกนี้
Abre muy bien la defensa con este pase.
มาแล้วครับ กาก้า ติดเดอริก โอ้โห แผง back four ผมบังคับ ดีอยู่ <laughs> ถ้าใจเรานิ่งมันก็จะนิ่งนะทุกคน มันจะไม่มีอะไรนะ
Mbappé.
แต่ถ้าใจเราตื่นเต้นมันก็จะเล่นบอลเร็วแล้วก็เสียบอลง่ายนะแล้วก็เป็น
300 partidos cumple hoy este jugador.
เหตุให้เสียประตูนั่นเองนะครับ
¿Qué me cuentan?
แต่จังหวะนี้โคดาโด
Cuadrado.
ป้ายออกมาแต่ติดเอเดอร์มิลิเตานะครับ กรรมการเป่าจบครึ่งเวลาแรกไปแล้ว
Marca, ¿qué marca, amigos del fútbol?
โอ้โคตร ตึง
Que se ha terminado la primera mitad.
เขา ครองบอลเยอะ กว่าเราอีกนะ
Ha sido una primera parte bastante entretenida, sin goles, es verdad, pero con mucha intensidad
ไม่ใช่ครองบอลสิ เขาจ่ายบอลเยอะกว่าเรา แต่ว่าการ ครองบอลของเราก็ รู้สึกว่าได้ครองบอล
y con una segunda parte que promete mucho, amigos.
นานอยู่นะ ก็ถือว่ายังโอเคอยู่ เกมยังไม่ตกเป็น
¿Qué análisis se puede hacer de la primera parte?
รองมากเท่าไหร่นะครับ
Flojo primer tiempo, flojísimo.
มาส่งเออร์ลิงบาลฮาแลนด์ แล้วก็อินเน
El equipo no jugó a nada, no creó situaciones, no pateó al arco.
ต้าลงมาครับ เหมือน เดิมครับ
Un planteo demasiado mezquino.
ก็จะใช้เซต นี้นะครับ เพราะว่าผมจะมา test ตัว นูโน่ซานโตสกับ
Nos vamos al entretiempo sin goles.
ลูก้าโมดิก นั่นเองนะครับ
Quiero creer que se los guardaron para la parte final, ¿no?
โอ้โห เขาก็ส่งเออร์ลิงบาลฮาแลนด์ลงมาแล้วนะ เอาฮาแลนด์ลงมาดักก่อน
Vuelve a rodar el balón.
โอเค มีจังหวะหรือเปล่า อา โน อย่าให้ผ่าน
Quiero creer que esto no va a terminar 0-0. A ver, muchachos,
ลูดิเกอร์ครับ ดัก ได้ฮาแลนด์
vamos a darle emoción a los hinchas, por favor.
จ่ายมาที่โรดี้ โรดี้ป้ายออกมาที่นูโน่ซานโตส แล้วคันเซโลยกลูกนี้ นูโน่ซานโตส วิ่งมาแล้ว แต่กองหน้าไม่มา โอ้โห โดนอาโนวิ่งแซงหน้าตาเฉยครับ เอายังได้ คันเซโล คันเซโล one two ครับ ตามสูตร ยกขึ้นมาลูกนี้อุ้ย
Lo vio subiendo por afuera.
โดนเบียดนะครับโดย
A ver si llega.
อันเดรส อิเนต้าของเขานะ โอ้ บังบอลอย่างดี มาของเรา ถึงตกเป็นฝ่ายเล่นเกมรับบ้างนะครับ เมสซี่ เอ้าติดลูดิเกอร์คืนมาเลยครับตั้งบอลใหม่ตั้งบอลใหม่ใจเย็นๆใจเย็น เดลิก เกมนี้ประตูเดียวก็มีความหมายนะครับ นูโน่ซานโตส 1-2 กับอิเนต้าอิเนต้าป้ายขึ้นมาที่โรดี้แล้วเห็นช่องยกขึ้นมาลูกนี้สวยๆ โอ้โหเขาน่าจะบังคับคันเซโลนะทุกคนเมื่อสักครู่อะรู้สึกว่ามันลงมาเร็วมากเลย จังหวะนี้ลวดล่างหลุดโรดี้มาประคองครับ อันเดรสอิเนต้าอิเนต้าอิเนต้ากระชากแล้วเปิดโค้งๆลูดิเกอร์โหมกสกัดได้โค้งมาได้นะครับ มา 1-2 ไปแล้วครับอิเนต้าจ่ายมาโมดิชโมดิชคุมจังหวะแดนกลางครับไม่รีบไม่รีบ มา คืนมาที่อาโนอาโนหาตัวจ่ายแล้วมาที่ลูดิเกอร์ แล้วโมดิกโมดิกเห็นช่องแล้ววางมาที่นูโน่ซานโตสครับลูกนี้โล่งๆอาโนไม่น่าทัน แล้ว เปิดโค้งๆมาลูกฮาแลนด์โอ้โหหม่งแย่งแล้วโคลาโดซ้ำโอ้โห ตีนเบี้ยวไปนิดเดียวนะครับ
El intento fue bueno,
นูโน่ซานโตสก็เปิดดีนะทุกคน
es cierto, pero uno esperaba que como mínimo el remate fuera al arco.
โอ้โห ยัง 50-50 อยู่นะ ของเขาเน้นรับละตั้งเกมรับไป1ขีดนะครับของเขา แต่จังหวะนี้เฮ้ยไม่ลูก้าโมดิกดักได้ครับ โมดิก จ่าเลียดๆมาที่คัวดาโดครับคัวดาโดกระชากโอ้ยลูกนี้วิ่งต่อเลยเอ้าแล้วคัวดาโดดักได้กระชากมาลูกนี้ เห็นตัวไกล โค้งๆมาลูกนี้ฮาแลนด์เรียบร้อยฮาลาลาฮาแลนด์1-0นะครับเออร์ลิงบาวฮาแลนด์ assist โดยคัวดาโดอีกแล้วนะครับ เปิดโค้งๆนะครับ โอ้โหเกือบ แล้ว คิดว่าแบบพลาดโอกาสดีไปแล้วนะทุกคน แต่เขายังเลี้ยงมาติดขาเรา ฮาแลนด์เอ้ย ชิบหายแล้ว เดลิก มา ช่วยกันเอ้ยคู่นี้ยังเร็วอยู่
Recuperaron la pelota en la mitad de la cancha
คันเซโล รอนะครับ
y ya
ป้ายออกมาที่นู
todos
โน่ซานโตส
sabían lo que tenían que hacer.
แล้วจ่ายผิดพลาดนะครับ ดักบอลตรงกลางไม่ได้นะครับ โอ้โห
¿Quién otro podía hacer el gol?
เอ้ย บังคับนะครับดักฮาแลนด์ไว้ ก่อน โอเค
Es el hombre que marca la diferencia.
อาโนครับ เข้าบอลดี คันเซโลเขาประกบ ดีนะครับ
Ya no tiene sentido mantener una estrategia conservadora.
ผมจะยกไม่ได้เลย เขาประกบอยู่
Hay que sumar gente en ataque, poner la pelota en el área como sea
นูโน่ ซานโตสรอจังหวะ จ่าย มาลูกนี้ ก็ไม่ผ่านนะครับ
y buscar el empate.
อ้าวอิเนต้าได้บอล มาที่ฮาแลนด์ ฮาแลนด์จะไปจะป้ายต่อก็ไม่ได้นะครับ มาแล้วต้องเล่นเกมตัวล่างตัวล่างเดลิกสองจิตสองใจ เอ้ยเนมาเล่นท่านะครับ ยังดีที่ดักได้ เกือบหลุด อาโนเห็นแล้วยกขึ้นมาเลยครับลูกนี้เทนเลเซอร์อาโนมาแล้วคัวดาโดควบมา แต่ว่ากองหน้าไม่ได้อยู่ที่ตำแหน่งถูกต้องคัวดาโดแทงมาลูกนี้ อาโนขอโค้งโค้งลูกนี้ฮาแลนด์ได้มงโอ้โห super save ของดาวิดซีแมนนะครับ โอ้โหเกือบเป็นประตูโรดี้ดักก่อน
Qué siestita se durmieron los defensores.
บอลยังติด นักเตะ หมดแรงนะครับทีมเรา
Se salvaron de milagro, ¿eh?
<laughs> โอเค
Creo que todavía no salen de su asombro.
อาโน รอจังหวะ ตามที่โมดิกแล้วจะแทงไม่ได้นะครับโรดี้ดักตัวกลางโอเคกรรมการเป่าจบครึ่งเวลาหลังครับ เรียบร้อย Wanted Channel ชนะไปด้วยสกอร์1-0นะครับอย่างตึงนะครับเจอแรง 1,000 นะครับอันดับ 1,000 ของเราก็ครองบอลได้ค่อนข้างเยอะเลยนะครึ่งเวลาหลังนะครับแต่ว่าการจ่ายบอลก็พอๆกัน โอกาสการเข้าทำของเราก็โดนเขาโขกสกัดได้หลายลูกอยู่นะทุกคนนะ โอ้โห ตึงเปี้ยตึงเปี้ยบวก30แต้มแต่ก็คุ้มค่านะครับ 30 แต้มที่ได้มาอย่างยากลำบากนะครับทุกคน 1,718แล้วครับอันดับเอ้ยไม่ใช่ เขาเรียกอะไรแรงนะ อันดับก็อยู่ 2,000 กว่าเนาะก็ทีมเขาก็โหดจัดโอ้โห เขาเคยเป็นอันดับสูงสุดที่อันดับ531เลยนะครับโอ้โหแบบสูงเกินสูงปี๊ดเลย4 1 2 3แบบ สุดจัดเฮ้ยเขาจะเอาตอนเอาลงเขาเป็นเดวิดซีแมนแต่ว่าประตูตอนในแผนเขาเป็นยานซัมเมอร์นะครับยานซัมเมอร์ แบบสุดจัดทุกตำแหน่งนะทุกคนทีมเขานี่แบบสวยๆเลยนะ ก็วันนี้ก็ขอบคุณที่เข้ามารับชมนะครับผมก็ไปแล้วครับสวัสดีครับ